หลวงปู่คูณวัดหนองแวง คืออาจารย์ท่านแรก ของหมอพงษ์ขอนแก่น ประมาณพ.ศ. 2517 2518 ได้ไปร่วมทำบุญที่วัดหนองแวงเมืองเก่าพระอารามหลวง ไปพร้อมกับคณะครูนักเรียนโรงเรียนสงเคราะห์นิยมวิทยา มีอาจารย์จิตราศรีสวัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ส่วนผมเป็นครูใหญ่ที่นี่ในปีนี้ ได้มีโอกาสเข้าไปนมัสการหลวงปู่คูณ โดยอาจารย์จิตราศรีสวัยพาไปแนะนำตัวให้อาจารย์คูณหลวงปู่คูณทราบว่าผมได้มาเป็นครูใหญ่ที่นี่ หลวงปู่คูณได้ดูดวงให้ตามหลักวิชาโหราศาสตร์ วางดวงหาลัคนา ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ดูหมอ จากคำทำนายทั้งหมดถือว่าแม่นยำมาก นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งจุดประกายในวิชาโหราศาสตร์ สร้างความสนใจให้ได้คิดว่าแค่ตัวเลขเรียงกันในวงกลม สามารถออกคำทำนายได้ และได้เห็นตำราต่างๆของหลวงปู่ รวมถึงจานหมุน ได้ไปที่วัดหนองแวงหลายครั้ง โรงเรียนสงเคราะห์นิยมวิทยาจะนำนักเรียนไปทำบุญ มีอยู่3วัด คือวัดหนองแวง วัดกลาง วัดวุฒารามใกล้สถานีรถไฟ หมุนเวียนกันไปแต่ละปี เมื่อพ.ศ. 2526 ผมได้ลาออกจากการเป็นครู หันมาประกอบอาชีพค้าขาย และเข้าวงการสื่อสารมวลชน ได้มีโอกาสเข้าไปเขียนข่าวเศรษฐกิจ ให้กับหนังสือพิมพ์เดมิเลอร์อยู่ช่วงหนึ่ง เมื่อมาอยู่ที่กรุงเทพได้มีโอกาสเข้าไปที่วัดสามพระยา เห็นเขาสอนวิชาหมอดู เมื่อมีเวลาก็ไปสมัครเรียน กับอาจารย์อักษรไพบูลย์ได้เรียนวิชาโหราศาสตร์ไทย โชคดีที่วัดนี้ได้มีโอกาสเรียนรู้หลายวิชา ได้เรียนรู้วิชาจากอาจารย์ธนากรสินเกษม อาจารย์เจษฎาคำไหล สอนเลข7ตัว 12 ฐาน และได้เห็นวิธีการทำนายวิชาลายมือ ถือเป็นวัดที่เป็นแหล่งรวมของการถ่ายทอดวิชาต่างๆ จึงได้รับความรู้มากมาย สิ่งที่น่าสนใจคือวิชาลายมือ เมื่อพ.ศ. 2533 ได้มีโอกาสสนทนาเรื่องวิชาโหราศาสตร์ กับหลวงปู่คูณโดยบังเอิญเมื่อนั่งรถเข้ากรุงเทพโบกี้เดียวกันพร้อมกัน ทำให้ได้รับความรู้เพิ่มเติมแม่นยำยิ่งขึ้น ในการดูตัวเลขดวงดาวที่อาจารย์ได้แนะนำให้ในช่วงนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมกราบเรียนหลวงปู่คูณไปคือ ผมได้เรียนรู้วิชาลายมือโดยหาเอง สามารถบอกตำแหน่งเส้นคู่ เส้นบุตร เส้นโชค ได้แม่นยำ และสามารถบ่งบอกตำแหน่งต่างๆ ในจังหวัดทางภาคอีสาน เช่น ขอนแก่นเลย สารคาม อุบล โคราช ว่าจุดในลายมืออยู่ตรงไหนของลายมือ และอีกทั้งตำแหน่งบ่งบอกว่าอยู่ภาคใดอีกด้วย สำหรับเรื่องทางด้านต่างประเทศอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย เอเชีย ก็สามารถที่จะบอกได้ ใครสามารถจะไปเมืองนอกได้หรือไม่ได้ ลายมือสามารถบอกได้ ดูเหมือนเป็นเรื่องโอ้อวดเกินความเป็นจริง หลวงปู่คูณเอ่ยปากพูดว่าแสดงว่าวิชาได้มาสามารถทำนายได้แม่นยำแล้ว จากวิชาลายมือหลวงปู่เอ่ยขึ้นมาช่วยเขียนให้ดูหน่อย เมื่อปีนี้คือปีพ.ศ. 2560 ไม่เคยเข้าไปนมัสการหลวงปู่คูณอย่างใกล้ชิดที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง ไม่ได้สนทนากันในเรื่องวิชาดูหมออีกเลย และที่สำคัญตำราวิชาลายมือที่บอกว่าจะเขียนนำไปถวายหลวงปู่ ก็ยังไม่ได้นำไปถวายให้หลวงปู่ได้ดูเลย สาเหตุเพราะหลวงปู่คูณไม่ได้ใช้วิชาโหราศาสตร์ดูหมอให้กับญาติโยมอีก รวมถึงกิจของสงฆ์หลวงปู่มากมาย แทบจะไม่มีเวลาอีกเลย นี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าอาจารย์เป็นท่านแรกที่จุดประกายในเรื่องการเป็นหมอดูให้กับหมอพงษ์ขอนแก่น คือหลวงปู่คูณวัดหนองแวงเมืองเก่า พระอารามหลวง ของจังหวัดขอนแก่นครับ